ก็ขอกราบสวัสดี ท่านผู้ชมผู้ฟังที่หน้าตาดีทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่องดินสยามก็จะมานำเสนอรายการทาโร่ส่องดวง ดูดวงความรักของท่านจากไพ่ทาโร่นะครับ เชิญรับฟังได้เลยนะครับ ดูดวงความรักราศีสิงห์ ไพ่ที่ท่านได้คือไพ่ความรัก ความหมายในเรื่องความรักของไพ่ใบนี้ จากชื่อของไพ่ ก็จะดูเน้นเรื่องความรักโดยตรงอยู่แล้วด้วยตัวของมันเอง เป็นไพ่แห่งพรหมลิขิตที่ทำให้เราได้พบคนที่ใช่เข้ากันได้ดี มีความชอบซึ่งกันและกัน เหมือนมีด้ายแดงแห่งพรหมลิขิตผูกคนสองคนไว้ ไพ่ใบนี้เหมือนจะดีทุกอย่างในด้านความรัก เพียงแต่ว่ามันมีจุดที่เป็นทางเลือก แน่นอนว่า ไพ่ใบนี้พอเป็นทางเลือกก็เหมือนเป็นจุดที่เรายังตัดสินใจไม่ได้ ยังลังเลตัดสินใจยาก อาจหมายถึง 1. ยังไม่สามารถแน่ใจ ในตัวคนคนนั้นที่เข้ามา จึงไม่สามารถตัดสินใจได้ 2. คุยหลายคนแล้วมีตัวเลือกเยอะไม่สามารถเลือกได้ 3. มีคนเข้ามาเป็นตัวเลือก ในขณะที่มีแฟนอยู่แล้ว หรือก็คือการนอกใจนั่นเอง ไพ่ใบนี้จึงหมายถึง รักสามเศร้า รักนอกใจ หรือเราเข้าไปอยู่เป็นตัวเลือกของเขาได้ด้วยเช่นกัน สิ่งสำคัญของไพ่ใบนี้คือ โอกาส โชคชะตาที่เข้ามา ซึ่งเป็นทางเลือกที่ต้องเลือก ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับรายการทาโร่ต์ส่องดวง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ